บทที่หนึ่ง ความสุขภายในห้อง ห้องพักหมายเลขสี่ศูนย์ห้า คลิกเสียงประตูเปิดตามมาด้วยหญิงสาวหน้าสวยที่เดินเข้ามาในห้องเธอคนนี้ผิวขาวผมสีน้ำตาลดัดเป็นลอนดูมีออร่ามากเธอสวมชุดนักศึกษาเข้ารูปกระโปรงไม่สั้นเกินไปไม่ยาวเกินไปกำลังพอดีแต่เพราะรูปร่างของเธอที่เป็นผู้หญิงสูงโปร่งทำให้กระโปรงของเธอดูสั้นมากกว่าคนอื่นแต่เป็นการสั้นที่ไม่โป้และทำให้เธอหุ่นดีมาก หญิงสาวหุ่นนางแบบเดินเข้ามาในห้องเธอถอดรองเท้าออกแล้ววิ่งเข้าไปหาหญิงสาวอีกคนทันทีหญิงสาวที่อยู่ในห้องกำลังยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์ครัวเธอสวมเสื้อกันเปื้อนเพราะกำลังทำอาหารอยู่ ทำอะไรอยู่คะหญิงสาวผมสีน้ำตาลพูดเสียงอ้อนแล้วโอบที่เอวของหญิงสาวในชุดกันเปื้อน ก็ทำอาหารเย็นไงวันนี้เราทำผัดกระเพราด้วยนะน่ากินไหมหญิงสาวผมสีดำที่ถูกกอดอมยิ้มขณะที่พูดผู้หญิงคนนี้ดูเป็นคนขี้อายและเรียบร้อยมาก น่ากินสิหอมมากด้วยหญิงสาวผมสีน้ำตาลใช้มือเกี่ยวผมสีดำออกจากซอกคอของผู้หญิงที่กอดอยู่เผยให้เห็นคอสีขาวนวลก่อนที่เธอจะใช้ริมฝีปากจูบลงไปที่ซอกคอหอมๆนั้น อุ้ยเจนิสทำอะไรหญิงสาวผมดำสะดุ้งเธอแก้มแดงหน้าแดงไปหมดแล้ว ก็หอมอะขอดมหน่อยไม่ได้เหรอ ที่ว่าหอมหมายถึงอาหารไม่ใช่เหรอ ก็ทั้งคนทั้งอาหารนั่นแหละน้ำตาลหญิงสาวที่ชื่อเจนิสทำหน้าอ้อนกระพริบตาปริบๆก่อนจูบลงไปที่ซอกคอของหญิงสาวที่ชื่อว่าน้ำตาลอีกครั้งน้ำตาลยืนตัวเกร็งแต่ก็แทบไม่หุบยิ้ม เราว่าเจนิสไปอาบน้ำก่อนเหอะเรายังทำอาหารไม่เสร็จเลยอีกอย่างเรามีแต่เหงื่อไม่หอมหรอก ไม่หอมที่ไหนกันละหอมหอมเจนิสยิ้มกว้างรอยยิ้มของเจนิสคือจุดอ่อนของน้ำตาลเพราะน้ำตาลชอบรอยยิ้มของเจนิสที่สุดและยิ่งได้เห็นใกล้ๆแบบนี้เธอก็ยิ่งมีความสุข ไปอาบน้ำได้แล้วน้ำตาลพยายามมองไปทางอื่นแต่ก็อดจ้องมองรอยยิ้มนั้นไม่ได้รอยยิ้มแบบนี้ขี้อ้อนที่สุดเลย อาบด้วยกันไหมล่ะเจนิสยักคิ้วใส่น้ำตาลเขินแล้วเขินอีก บ้าน้ำตาลผลักเจนิสเบาๆและหันกลับไปทำอาหารต่อเจนิสก็ยังคงกอดน้ำตาลอยู่เธอยิ้มแล้วก็จดจ้องมองใบหน้าน่ารักของน้ำตาลก่อนจะคลายกอดแล้วเดินไปอาบน้ำส่วนน้ำตาลเมื่อเจนิสเข้าห้องน้ำไปแล้วเธอก็ยืนบิดเขินอยู่ที่เคาน์เตอร์ครัวเธอรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เจนิสเข้ามาอ้อนเธอเธอรู้สึกว่าโลกทั้งใบของเธอสดใสขึ้นและเธอไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าเธอจะมีโอกาสใกล้ชิดกับเจนิสขนาดนี้เพราะเธอก็เป็นเพียงแค่เด็กสาวธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นไม่เหมือนเจนิสที่ทั้งสวยทั้งรวยทั้งฮอตและเป็นถึงดาวนิเทศและเป็นดาวหาลัยด้วย เจนิสเป็นคนสวยน่ารักแถมยังอัธยาศัยดีใครเห็นใครก็ชอบรวมถึงตัวเธอด้วยที่ชอบเจนิสมากๆเจนิสเป็นเหมือนไอดอลที่ไม่มีวันจับต้องได้เป็นแบบอย่างให้กับทุกคนเป็นดาวหาลัยที่เพียบพร้อมในทุกสิ่งผับไม่เที่ยวเหล้าไม่กินเรียนเก่งแถมยังวางตัวดีสุดๆส่วนเธอนะเหรอก็เป็นเพียงนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งกิจกรรมไม่แต่วันๆก็เรียนไปเท่านั้นใช้ชีวิตเฉมๆไปวันๆแต่ว่าทั้งเธอและเจนิสก็ใช้ชีวิตแบบนี้มาสองปีกว่าแล้วชีวิตในห้องเล็กๆแห่งนี้เป็นรูมเมทที่แสนดีมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพียงแต่ว่าไม่ใช่แฟนกันเท่านั้น ในวันแรกที่เธอและเจนนิสพบเจอกันเธอจำได้เป็นอย่างดีในวันรับน้องตอนปีหนึ่งเจนนิสเป็นน้องใหม่ที่น่ารักที่สุดรุ่นพี่ต่างพากันจับจ้องที่เธอทุกกิจกรรมเจนนิสถูกดึงตัวไปร่วมตลอดทั้งเต้นทั้งเล่นเกม เจนนิสยิ้มกว้างให้กับทุกคนทำให้ทุกคนต่างชอบเธอโดยเฉพาะน้ำตาลเองที่ชอบเจนนิสมากเธอพูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่าเธอตกหลุมรักเจนนิสเธอเพียงแค่ชื่นชมและเห็นเจนนิสเป็นไอดอลของเธอเธออยากสวยเหมือนเจนนิสอยากเก่งเหมือนเจนนิสอยากกล้าแสดงออกเหมือนเจนนิสอยากน่ารักเหมือนเจนนิสอยากให้ทุกคนรักเธอเหมือนเจนนิส แต่ว่าโชคชะตาก็ดันพาเธอกับเจนนิสมาพบเจอกันเพราะ roommate ของเธอที่อยู่ด้วยกันมาหนึ่งอาทิตย์ตัดสินใจย้ายไปเรียนที่มหาลัยอื่นเพราะปัญหาครอบครัวเธอจึงได้ roommate คนใหม่ที่ย้ายมาอยู่แทนซึ่ง roommate คนใหม่คือคนที่เธอไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เป็น roommate ซึ่งก็คือเจนนิสไอดอลของเธอคนนั้น เจนนิสน่ารักมากพอย้ายมาอยู่ทั้งสองคนก็แทบไม่ทะเลาะกันเลยทั้งทั้งที่เจนนิสเป็นลูกคนรวยดูภายนอกเป็นลูกคุณหนูสุดๆแต่เจนนิสไม่มีความเรื่องมากอยู่ในตัวเลยเจนนิสถามเธอเสมอว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรถ้าทำอะไรให้ไม่พอใจก็สามารถบอกได้เจนนิสเป็นคนนิสัยน่ารักมากๆจนน้ำตาลตกหลุมรักเจนนิสคอยเฝ้ามองเจนนิสและมีความสุขที่ได้เป็น roommate กับเจนนิสเพราะการได้เป็น roommate กับเจนนิสทำให้เธอเหมือนกำลังฝันไปเหมือนว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริง ในทุกๆวันทั้งสองคนจะออกจากห้องพร้อมกันถึงเจนนิสจะเรียนที่คณะนิเทศส่วนน้ำตาลเรียนที่คณะศิลปศาสตร์แต่ว่าทั้งสองก็จะไปเรียนพร้อมกันเสมอและแยกกันระหว่างพอตอนเย็นกลับห้องมาก็ชวนกันไปกินข้าวซึ่งน้ำตาลจำได้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาตอนปีหนึ่งที่เธอมีความสุขที่สุดในโลกมันเหมือนกับเธอฝันไปจริงๆแต่ว่าหลังจากที่เจนนิสเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นกว่าเดิมได้เป็นดาวคณะนิเทศพอประกวดดาวเดือนมหาลัยเธอก็ได้เป็นดาวหาลัยอีกเจนนิสกลายเป็นคนดังผู้คนมากมายห้อมล้อมเธอเจนนิสได้สังคมใหม่ๆที่คู่ควรกับเธอมีเพื่อนเป็นดาวเดือนคณะต่างๆมีเพื่อนเป็นเด็กกิจกรรมมีเพื่อนเป็นกลุ่มไฮโซซึ่งมันก็คู่ควรกับเธออยู่แล้วเจนนิสสวยบ้านรวยและเก่งสังคมแบบนั้นคือสังคมของเจนนิสเจนนิสก็แค่กลับไปอยู่สังคมที่เธอเคยอยู่ แตกต่างจากน้ำตาลที่ถึงแม้จะเป็นหญิงสาวหน้าตาน่ารักออกไปทางหมวยอินเตอร์แต่เพราะเธอเป็นคนเรียบร้อยรักสันโดษไม่ชอบทำกิจกรรมเธอก็เลยไม่เป็นที่รู้จักใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีผู้คนห้อมล้อมโลกของน้ำตาลกับเจนนิสเหมือนอยู่กันคนละฟากซึ่งทั้งสองไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย และพอจบปีหนึ่งที่ทุกคนต้องย้ายออกจากหอในเจนนิสและน้ำตาลต้องไปอยู่หอนอกและนี่คงเป็นจุดสิ้นสุดของความเป็น roommate ของทั้งสองเจนนิสย้ายไปอยู่คอนโดหรูกับเพื่อนของเธอ ส่วนน้ำตาลก็คงไปเช่าห้องพักที่ไหนสักแห่งและทั้งสองก็คงต่างคนต่างใช้ชีวิตและคงไม่ได้พบเจอกันอีกในรั้วมหาลัยเพราะอย่างที่บอกชีวิตของทั้งสองต่างกันเกินไปต่างกันจนไม่มีวันมาบรรจบกันได้ แต่แล้วเรื่องราวในวันนั้นก็ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนวันที่ทั้งสองสอบปลายภาคเสร็จเจนนิสถูกเพื่อนๆลากไปดื่มเพื่อฉลองสอบเสร็จเจนนิสเมามากเพราะเธอไม่เคยดื่มและไม่ชอบไปในสถานที่แบบนั้นน้ำตาลที่รู้ดีเพราะอยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีเต็มจึงตามเจนนิสไปและพาเจนนิสกลับห้อง สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ